สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ปานาอา เอฟ ซี แม่ครัวสู้ขู่สุคนเนาะค่ะ เอา เมื่อคืนนี่ ลาวพัฒนา รัฐบาลลาวออกเรื่องเมื่อคืน แม่ครัวได้นั่งพานทอง <laughs> หัวหน้าแก๊งได้น้ำนาแม่นรอบนี้บ้านเนี่ย อืม เข่าเทิงตัววิ่ง เข่าเทิงตัวจับคู แต่แต่ตอนสมัยที่อ่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวเคยเฮ็ดสูตร หลักหน่วยลาง หลักร้อยบน ของรัฐบาลลาว เข้ามาเกือบเดือน หลายคนปลดหนี้ได้ หลายคนมีเงินได้ หลายคนตั้งโตได้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ยังบ่ทันพอ สูตรนี่ยังมีผู้อยากได้ ยังมีผู้อยาก ยังมีผู้ขอ <laughs> เอฟ ซี โทรมาพี่น้องไผก็อยากได้สายยโสธรมาใส่กับน้องเอวา อืม ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ คุยเลียงหวยเล่าก่อน สูตรหลัก ร้อย ของแม่ครัวเนี่ยสูตรหลักร้อยรัฐบาลลาวของแม่ครัวเนี่ยเคยปลดหนี้ปลดสินให้กันหลายคน อืม มีเงินกันหลายคนยังบ่ทันได้พอก็มี ผู้ลางคนบ่ทันได้กดพอผู้ลางคนเขาก็มากดมาติดตามของแม่ครัว อ่าแม่ครัวขอแจ้งว่า สูตรเก่าน่าจะเข้ามาเดินเพราะว่าเข้ามาสองงวดแล้ว แต่เมื่อมืองวดที่มันออกสามแปดแม่ครัวเฮ็ดได้สองกับแปดแต่ว่าแม่ครัวบ่กล้าจับเพราะกล้าจับเพราะหยัง ย่านสูตรเพิ่นหลุด บาดที่นี่เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้แม่ครัวเฮ็ดได้ห้ากับเก้า มาหลักหน่วยเทิงห้าเทิงเทิงเก้าหลักหน่วยเนี่ยจะมาเจ็ดห้า ลางของรัฐบาลลาว หลัก หน่วยบนมาเก้าแม่ครัวจับให้แปดเก้ามาแม่ครัวมาเก้าแล้วก็เลยจับแปดเก้าพันมาหลักหน่วยบนเมื่อคืนนี้ แสดงว่ารัฐบาลลาวของแม่ครัวแตก เมื่อคืนนี้ แต่ว่าเมื่อยบ่ได้ลุกขึ้นมาลุ้นเพราะว่าเอาเข่าขึ้นเล่าพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่มีแนวห่วงแล้วล่ะบาดนี้ฝนตกมื้อวานนี่ฟ้าวอีกกระทึกคึกโคม เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็มาซอยเนาะพี่น้องโอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน อืมเบิดแนวห่วงแล้วล่ะบาดนี้เอามาเริ่มต้นกันอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยบาดนี้บ่ว่าสิเป็นสายใดบ่ว่าสิเป็นฮานอยบ่ว่าสิเป็นลาวบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยเอาบ่ได้ส่งเขาในกลุ่มตั้งแต่มือเลขออกมาเท่าเดี๋ยวนี้รัฐบาลไทยเพราะหยังบ่มีเวลายากมันเกี่ยวเข่าตากเข่าพี่น้อง อืมของคนผู้เดียวเนาะหานังมือ เอฟ ซี เพิ่นก็มาซอยอยู่ เอฟ ซี อยู่เลาะๆบ้านเฮานี่ละ <laughs> เอาพี่น้องขอกันมาหลาย เอฟ ซี ขอกันมามากเพราะหยังมิวเดี๋ยวบอกมาลูก เอฟ ซี ขอกันมาหลายพี่น้องขอกันมามากได้หลักหน่วยน้องเอว่าแล้วอยากได้หยังบัดนี้หลักสิบแม่ยะโสกับลำไปมากรอกันพี่น้องล่อกันล่อหลักสิบอาจารย์รำไปมาศกับหลักสิบแม่ยะโสธรวันนี้แม่ครัวสิพามาลงยะโสธรก่อนเด้อสายๆหลังจากที่พระอาจารย์ลำไปมาศแล้วกับเรื่องเพิ่นสันเข่าอยู่แต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่ครัวสิตามจักสิเป็นมือนี่หรือมือมือใดกันเพิ่นรับโทรแม่ครัวกะสิลงให้แต่ว่าณตอนนี้อย่าลืมหลักหน่วยของน้องเอว่าเด้อสายบนสายบนบนอย่าเว้าแห้ง <laughs> ผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นส่งเงินมาให้น้องเอว่ากับแม่ยะโสธรอ่ะแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณท่านผู้โศกหมานแล้วก็ส่งมาไล่น้ำใจให้แม่ครัวก็โทรเอาหมายเลขบัญชีเพิ่นเบิดสุคนแล้วล่ะเดี๋ยวแม่ครัวก็สิเป็นผู้จัดการส่งให้เพราะว่าเฮาคุยเป็นทางคลิปแล้วอันถามเพิ่นอยู่ว่าถามอันแม่ยโสอยู่ว่าว่าหั่นเห็นคลิปบ่ได้เบิ่งคลิปบ่เห็นอยู่แม่ครัวเพิ่นว่าเพิ่นส่งมาให้ห้าร้อยโอ้ยขอบบุญขอบคุณแม่ยโสขอบคุณอ่ะน้องเอว่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ส่งอ่ะปัจจัยโอ้ยบ่แม่นปัจจัยหำผู้ส่งมาไล่นำใจมาให้เอาแต่แม่นเว้าโดนเนาะแม่ครัวนี่ว้ายให้เว้าแน่อยากเว้าแห้งอดเว้ามาตั้งบ้าวันที่หนึ่งผุนมาเพราะว่าอยากเกี่ยวเข่าให้เว้าแน่อยากเว้าแห้ง <laughs> ไปเบิ่งตัวเลขของไผแม่ยะโสธรพร้อมกัน แม่ยโสธร โอ้ของเราก็คักอยู่เด้ หลายหลายงวดมานี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้างวด หลุดขาดงวดหนึ่ง ไปล่างสองสรุปแล้วหลุดบนสามงวดพี่น้อง เข่าสิบสองปุ๊ของเรากันแน่นอนอยู่เว้ยเนาะ หาลังเทียที่ว่องกลมอันที่ว่องกลมสองนี่มานํกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าอย่าอย่าเข้าใจผิดเด้อว่าจังได ที่ว่องกลมสองนี่มานำกันพี่น้องมานำกันมานำกันมานำกันบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คือจังนี่แปดมาหลักสิบแปดหนึ่ง แปดกับเก้าคือเก้ากับแปดมาด้วยกันหนึ่งกับหกคือหนึ่งกับหกมาด้วยกัน อันนี้มาเก้าหลักสิบ สามกับเก้าคือเก้ากับสามมานำกัน สี่กับศูนย์คือศูนย์กับสี่มานำกัน ศูนย์กับห้าคือ ห้ากับศูนย์หลักร้อยมานำกันศูนย์ออกศูนย์สามเนาะ อันนี้รุดขาด บานี่สี่กับศูนย์มานำกัน มานำกัน มาหกเข้าหกเจ็ด เก้ากับสี่อันนี้ อันนี้อันนี้ลงล่างผิด อันนี้สามกับเจ็ด อันนี้ก็ผิดมาล่างแต่มาหลักสิบเหมือนเดิมอุ้ยเทิงเบาไทยพี่น้องเอ้ย ฟังได้ฟังเอาหมูเจ้าบ้าน ห้ากับหก เข้าหกหาเด้อพี่น้องเด้อ หกกับเจ็ด หกเข้าหกหลักสิบ งวดที่ผ่านมาสี่เข้าสี่สี่มา เบิ่งกันรอบนี้จะเป็นจังใด สำหรับของ สิไป จับกันกับของน้องเอวาได้บ่บานนี้ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิบหกทับหนึ่งหนึ่งทับหกเจ็ด สิสิไปจับกับของน้องเอวาได้บ่ รอบนี้มาแล้ว แม่ยะโส แม่ยะโส ได้มาตัวไหนจะชนกับน้องเอวาไหม มันมันสิเป็นซีซีอีกบ่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง สิเป็นซีซีหรือสิเป็นศูนย์ศูนย์อีกเนาะ สิเป็นซีซีหรือสิเป็นศูนย์ศูนย์อ่ะ ของน้องเอว่าได้สี่หกศูนย์ ของแม่ยะอ่าหลักหน่วยน้องเอว่าได้สี่หกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ของแม่ยะโสหลักสิบบนได้สี่เก้าศูนย์ สี่สี่ออกไปแล้วเหลือศูนย์ศูนย์ <laughs> เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับ แม่ยะโสธร หลักสิบบนอย่างเดียวจักงวดก็ฮึ สิบห้างวด สิบห้างวดหลุดสามเข้าสิบสองอ่ะ มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวในเด้อพี่น้องเอ้ย ให้แม่ครัวมีกำลังใจมีกำลังใจต่อสู้กันในเป็นเมื่อยสู้คนเดียวก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี น่ะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแม่ครัวก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องเนาะเอาพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณ แม่ยะโสเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แม่ครัวแม่ครัวกับฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีเด้อ